สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมช่อง Big Bike สายแดกครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า benelli นะครับ tnt สามร้อย เอส ครับ รถมอเตอร์ไซค์ Naked Bike นะครับ สัญชาติอิตาลีครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันครับว่าการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ คันนี้ผมใช้งานมา สอง ปีครับ เต็มๆนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าเวลาใช้เนี่ยนะครับ หรือว่าขับๆไปเนี่ยมีอะไรที่ประทับใจนะครับ แล้วก็สิ่งไหนที่ไม่ประทับใจครับ เรามาดูกันครับสำหรับเจ้า benelli คันนี้นะครับ เรามาดูอย่างแรกนะครับดิสเบรกที่ให้มาครับดิสเบรกหน้าจะเป็นดิสคู่ครับ ขนาด สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรครับ ช่วยให้การเบรกเนี่ยมั่นใจยิ่งขึ้นครับ อันนี้ด้านฝั่งขวาครับ อันนี้ดิสเบรกฝั่งซ้ายครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ ก็จะพบว่านอกจากมีดิสเบรกแล้วก็จะมีโช้คอัพแบบ upside down ครับ มีโช้คหน้าหัวขับสองด้าน คนที่ขับ benelli tnt ยี่สิบห้า นะครับ ตัว สองร้อยห้าสิบ ซีซี ข้างหน้าก็ตัวเดียวกันนะครับ ยกชุดมาเลยนะครับ แต่ว่าตัดให้เหลือดิสเบรกหนึ่งข้างนะครับ ถ้าจะแปลงใส่เนี่ย ก็จะต้องซื้อชุดข้างหน้าของตัว ที ที สามร้อย ไปใส่นะครับ ชุดดิสเบรก ระบบกันสะเทือนด้านหลังครับ ก็จะเป็นโช้คนะครับ ขนาดใหญ่ครับ วางอยู่ด้านข้างครับ วางขวางนะครับตัวนี้ เวลานั่งเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกที่นิ่มนวล แต่ว่าเวลาเข้าโค้งขับเร็วๆก็ให้ความรู้สึกที่รู้สึกแปลกๆไปสักนิดหนึ่งครับตัวนี้ ต่างกับรถที่วางโช้คด้านตรงกลางครับ ดิสเบรกหลังเนี่ยก็จะมีขนาดนะครับ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นปั๊มสูบเดียวครับ เครื่องยนต์ สามร้อยซีซีครับ สองสูบนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กำลังแรงม้าที่ สามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เอกลักษณ์ของ benelli นะครับ ก็คือเรื่องของ benelli Sound ครับ เสียงจะเป็นเอกลักษณ์ของ benelli นะครับ สำหรับตัว tnt สามร้อย เนี่ย จะให้เสียงนะครับ คล้ายๆรถสามสูบนะครับ บางคนบอกว่าเสียงสี่สูบนี่ยังไม่ใช่ครับ เสียงจะออกในแนวรถสามสูบครับ เรื่องของยางนะครับ ที่ให้มายางล้อหน้า ยางขนาด หนึ่งร้อยสิบ ครับข้างหน้า แต่ถ้าเป็นสเปคต่างประเทศเนี่ย จะให้ยางล้อหน้ามาขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ส่วนยางหลัง ของไทยเนี่ยให้มาที่เบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี ครับ ต่างประเทศเนี่ยยางมาตรฐานเขาเลยเนี่ยจะให้อยู่ที่ ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบครับ ดังนั้นไม่ต้องเถียงกันว่าใส่ยางไซส์หนึ่งร้อยหกสิบได้ไหม คำตอบก็คือยางไซส์หนึ่งร้อยหกสิบนี่คือยางมาตรฐานของ Benelli เลยนะครับล้อหลัง ครับเวลาเราซื้อมาใส่ได้แน่นอนครับ เกียร์ที่ให้มานะครับเป็นเกียร์หก speed ครับ อย่างนี้ครับ ตามสไตล์รถผู้ชายสมัยนี้นะ Benelli เนี่ยจะไม่ไฟบอกเกียร์มาครับ บางคนก็งัดไปถึงถึงเกียร์เจ็ดครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็จะมี flame truck ครับ เป็นเอกลักษณ์ของ รถ Benelli ครับ บางคนบอกว่างานหยาบนะครับ บางคนบอกว่างานเกณฑ์ผ่านครับ เชื่อม สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ข้างในที่มีฝาครอบไว้ก็จะเป็น รีเลย์สตาร์ทนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ เวลารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยคลิปก่อนนะครับ ที่บอกว่าปัญหารถวูบกลางอากาศบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจาก รีเลย์สตาร์ทที่ให้มานะครับ บอกตรงๆเลยว่านะครับ เกรดนี้ยังเป็นเกรดที่แค่พอใช้ครับ เกรดยังเกรดนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ก็รบกวนทางบริษัทนะครับ เลือกตัวดีๆมาให้หน่อยครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของตัวสเตอร์ครับ ขนาด สี่สิบสี่ นะครับ ด้านหลัง แล้วก็โซ่ครับ อันนี้ arm ที่ให้มา ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นตัว หกร้อยเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ต่อไปเรามาดูระบบเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ให้เครื่องยนต์นะครับ ระบบระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับ อันนี้เป็นหม้อน้ำของ Benelli มันไม่ใช่หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ตัว สามร้อยซีซี ก็เจอปัญหาบางล็อตนะครับที่ผลิตมา บางคันเจอปัญหาหม้อน้ำแตกนะครับ ตรงนี้ แต่ของผมนี่ใช้มา สอง ปีแล้วยังไม่เจอครับ ของผมรถล็อตแรกเลยนะครับ ตัวนี้ รุ่นสร้างศูนย์ยักษ์ Benelli นะครับ ศูนย์ยักษ์โมโตอุบลนะครับ confirm ของผมยังไม่แตก น้ำหนักรถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมครับคันนี้ ก็ค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าเติมน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกิโลถังน้ำมันนะครับ ความจุ สิบหก ลิตรครับตรงนี้ น้ำมันที่เติมได้นะครับ ผมนี่ลองเติมมา เบนซินนี่แทบจะเรียกได้ว่าเติมมาหมดแล้วครับ อี แปดห้า อี ยี่สิบ นะครับ อี เก้าห้า นะครับ ผมเติมมาหมดแล้วครับ แต่แนะนำนะครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของรถนะครับ เติม อี เก้าห้า นะครับ หรือว่าแก๊ส เก้าห้า เนี่ย ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเบนซิน เก้าห้า เพียวๆจะดีมากครับตัวนี้ แม้ว่า อี ซี ยู ของรถของตัวเดลไฟกล่องเดลไฟจะรองรับนะครับ รองรับแต่ว่าประสิทธิภาพนี้ยังได้ไม่เต็มที่ครับ มาดูรูปทรงคร่าวๆครับ อันนี้ผมไปใส่ซิวูน่านะครับ แล้วก็กาดแฮนด์ แปลงใส่นิดนึงครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของตัวระบบไฟนะครับต่างๆในรถ ที เอ็น ที สามร้อย ครับ นี่กุญแจ นะครับ กุญแจของ Benelli เนี่ยจะเป็นลักษณะของใบมีดพับครับ นี่ครับก็ใส่ลงไป สำหรับรถรุ่นแรก ที่วางจำหน่ายนะครับ เมื่อเปิดกุญแจครั้งแรกเนี่ย นี่ครับจะขึ้นเป็นสามร้อย นะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่ารถหลังแล้วครับ รถคันนี้ผมวิ่งมา น่าจะอีก สองสาม กิโลก็หมื่นโลแล้วครับ ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ครับ ด้านซ้ายก็จะมีไฟต่ำไฟสูงครับ แล้วก็ไฟผ่ามาครับอย่างเงี้ย ไฟฉุกเฉิน นะครับ น้ำมัน แล้วก็หน้าปัดบอกความเร็วรอบครับ ฝั่งขวาจะเป็นเวลาอุณหภูมิครับ ก็จะบอกเป็นองศาเซลเซียสแล้วก็องศาฟาเรนไฮต์ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปกดไอ้ปุ่มฟังก์ชันสองปุ่มนี้ กดลง ไปตรงไหนก็จะขึ้นตามนั้นครับ ไม่มีอะไรครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปครับ ต่างกันนิดเดียว ด้านซ้ายตรงนี้ไฟต่ำไฟสูงครับ อันนี้ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาครับ อันนี้แตรครับ ฝั่งขวานะครับ ปุ่ม off run นะครับ ปุ่ม start นะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉิน นี่ครับ กดตรงนี้ไฟหน้าเราก็จะกระพริบพร้อมกัน นี่ครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันดูครับ ใส่กุญแจ เปิดกุญแจครับ กดปุ่ม off run เราให้หัวฉีดนะครับ เสียงหัวฉีดทำงานเสร็จ กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ครับ ก็ให้รถมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับ อันนี้ สองพัน รอบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเสร็จ ก็ขับได้ตามปกติครับ ไม่ใช่ว่าจะทำเหมือนรถ หัวใส่เล็กนะครับ สตาร์ทเสร็จบิดออกไปอย่างนี้ไม่ใช่ครับ มาฟังเสียงกันชัดๆครับ อันนี้ท่อเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ขยายปลายสองนิ้ว ครับ เป็นไงครับ เสียงท่อ เบาะ ตัวนี้เบาะที่ให้มานะครับ มองดูแล้วลักษณะแปลกๆนะครับ จะเป็นเบาะตอนเดียว นะครับ ไม่ได้เป็นเบาะแยก เบาะนี่เบาะเดิมๆนะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างแข็งสักนิดนึงครับ เบาะรุ่นนี้ก็ ถ้า ใช้ไปแล้วไม่ประทับใจก็ไปปาดลงนิดนึงครับ ตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วข้างหน้านะครับ หน้ามันจะสูงนิดนึง หลังมันจะต่ำครับรุ่นนี้ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย ก็โหลดโช้คหน้าลงตรงนี้ครับนิดนึง ผมโหลดมาจนสุดเลยนะครับ ก็คือโหลดหน้าลงสักนิ้วครึ่งหรือว่าสองนิ้วครับ แล้วก็หลัง เอาขึ้นสักสองนิ้วครึ่งครับโช้ค อย่าลืมให้ช่างเซ็ตด้วยครับ ไม่งั้นขี่ไปหน้ามันเชิดนะครับ รุ่นนี้มันจะเป็น ทรง Naked Touring นะครับ ไม่ใช่ทรง Naked Sport เหมือนบางรุ่นครับที่หน้าต่ำหลังสูง ด้านหลังรถนะครับ ก็จะมีไฟ สองด้านนะครับ นี่ครับ ไฟเนี่ยนะครับตั้งแต่ใช้มาเจอเคลมไปฝั่งขวานะครับ ทีหนึ่ง เป็นติดติด ดับดับบ้างนะครับ อันนี้เคลมฟรีนะครับ อันนี้ล้อแม็กนะครับ เหมือนเดิม อันนี้แม็กหน้าครับ ต่อไปมาดูเรื่องของโซ่ตีอาร์มนะครับ ว่ามันยังตีอยู่ไหม รถล็อตแรกนะครับ โซ่ตีอาร์มมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็แก้ปัญหาด้วยการโหลดหลังขึ้นไป สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วหลังๆก็จะมีตัวรองโซ่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ตีอาร์มแล้ว ด้านข้างอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ ไอ้สายเจ้าตัวปัญหาเนี่ยอย่าให้มันหลุดครับ เวลาขับไปหรือเวลาล้างบางที เด็กล้างรถเนี่ย อาจจะมือไปโดนทำให้มันหลุดออกมาครับ ตรงนี้ ทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดบ้างนะครับ ตรวจดูให้ดีครับ ใส่ไปให้แน่น เรื่องของ น็อตนะครับ ที่เจอปัญหามีรถบางคัน น็อตตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันหลุดเอง ก็จะมีเซ็นเซอร์ครับตรงนี้ เซ็นเซอร์เกียร์ ครับพักเท้า พวกที่เหยียบเนี่ย ปรับได้ครับ เจอปัญหาครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ดึงสักที มันจะทำให้ ดึงออกมายากนะครับ อย่าลืมฉีดโซแนกเข้าไปด้วย ต่อไปครับ ถามว่าความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย คล่อมแล้วเป็นยังไงครับ ผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ เดี๋ยวจะคล่อมให้ดูครับ ดูด้านหน้านะครับ ว่าคล่อมไปแล้วมันจะเต็มเท้าไหม Benelli tnt สามร้อยเนี่ยจะ ซดน้ำมันอยู่ราวๆนะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราขาโหดขาซิ่งนะครับมากไหมนะครับ ถ้าลากเยอะหรือช่วงรถติดในเมืองนี่ก็จะกินนิดนึง นะครับ ถ้านอกเมืองก็อยู่ราวๆสัก สามสิบ กิโลเมตรได้ครับ ถ้าขับไม่เร็ว ขับสัก หนึ่งร้อยสิบ นะครับครับ ค่า service ผมลืมบอกไปนะครับ ค่า service จะอยู่ที่ครั้งละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เช็คระยะ พี สี่ ระยะถ้าเราซื้อจากร้านเราไปเข้านะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าจะเช็คระยะข้ามศูนย์ก็ต้องรบกวน ตัวท่านเองนะครับ โทรไปเช็ค ถามกับร้านที่ซื้อนะครับ แล้วก็ศูนย์ปลายทางด้วยว่าเขารับไหมนะครับถ้าเป็นศูนย์ใหญ่เลยเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาครับตัวนี้ สุดท้ายความคุ้มค่าก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ซื้อนะครับเท่านั้นนะครับถึงจะตอบได้นะครับ ว่าคุ้มค่าหรือเปล่ากับเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้ว นะครับ ก็ถือว่า ประสิทธิภาพของรถนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ราคาก็ สามารถจับต้องได้ครับตัวนี้ ช่วงล่างรถถือว่าดีทีเดียวครับ ในที่มีความเร็วสูงๆครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ เลยทำให้นะครับ ศูนย์ถ่วงออกมาค่อนข้างดี ก็จบแล้วครับสำหรับ การรีวิว รถ benelli tnt สามร้อย นะครับสำหรับคลิปการวิ่งในแต่ละครั้งนะครับ เวลาไปออกทริปกับรุ่นสัก หกร้อย ซีซี นะครับ หรือว่า ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็คงจะตามมาเรื่อยๆครับ